สวัสดีแฟนๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้จริงๆก็ตั้งใจอยากจะพูดถึงน้องบีม พิมพิชยาก๊กรัมย์ ถือว่าเป็นผู้เล่นที่มีความแน่นอนในเรื่องของการเล่นมาตลอดระยะเวลา หนึ่ง สัปดาห์ที่แข่งนะครับ รวมถึงสัปดาห์ที่สองที่เริ่มแข่งในวันนี้ ฟอร์มและก็มาตรฐานของน้องนะครับ ก็แสดงถึงศักยภาพหรือว่าความแข็งแกร่งที่น้องมี ซึ่งวันนี้นะครับเราก็เลยไปเช็คสถิติที่เกิดขึ้น ซึ่งในสัปดาห์ก่อนนะครับ สัปดาห์แรกสนามแรกน้องก็มีสถิติ ในการเล่นการทำคะแนนต่างๆก็ดีอยู่แล้ว พอมาแต้มนี้นะครับ พอมาในแมตช์นี้ก็ทำแต้มได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วก็เป็น top score ของทีมชาติไทยด้วยทำไป ยี่สิบ คะแนน ซึ่งคะแนนตอนนี้ก็เพิ่มมาให้เราเห็นนะครับสำหรับคะแนนที่เกิดขึ้นนะครับ ในระยะชั่วคราวนี้นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นแค่ระยะชั่วคราว เราก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็ดีใจกับคุณภาพกับความทุ่มเทที่น้องมีนะครับ เราไปดูคะแนนแรกนะครับ ว่าน้องได้คะแนนอะไร คะแนนแรกนะครับ ก็จะเป็นผู้เล่นที่มี best score ก็คือแต้มสูงสุดนะครับ ก็เป็นน้องที่ทำไปถึง หนึ่งร้อยสิบแปด คะแนน ตามด้วยชัชชุอรโมกศรีนะครับ ทำไปอีก หนึ่งร้อยหนึ่ง คะแนน ก็ถือว่า สองคนที่ทำคะแนนได้อย่างยอดเยี่ยมของทีมชาติไทยของเรามาตลอดทุกๆการแข่งขันทุกๆนัดนะครับ ซึ่งไม่เป็นพิมพิชยาก็จะเป็นชัชชุอรที่สลับกันทำคะแนน ส่วนรายการต่อไปนะครับที่เป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมอีกนั่นก็คืออ่าเป็นผู้ตบยอดเยี่ยมนะครับ คะแนนตบของน้องทำไปได้ถึง หนึ่งร้อยหก คะแนน ซึ่งคะแนนรวม Best Scorer ก็คือ หนึ่งร้อยสิบแปด ซึ่งคะแนนตบนี้เยอะมากๆนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งชั่วคราว แล้วก็เป็นอันดับสองทางเฮอร์บอตนะครับ รวมถึงชัชชุอรก็มาเป็นอันดับสามด้วย ส่วนอีกหนึ่งรายการนะครับก็คือเสิร์ฟยอดเยี่ยมนะครับ ซึ่งตอนนี้น้องก็ทำคะแนนสูงสุด เจ็ด คะแนนนะครับจริงๆแล้วในฤดูกาลนี้ เนชั่นลีกปีนี้นะครับ พิมพิชยาถือว่าเป็นผู้เสิร์ฟดีนะครับ ซึ่งถ้าไม่ได้แต้มจากการเสิร์ฟก็ทำให้ผู้ที่รับเสิร์ฟนี้ไม่สามารถเข้าจุดได้นะครับ ซึ่งก็มีให้เราเห็นหลายๆนัดที่ผ่านมานะครับ ก็ต้องอาขอชื่นชมแล้วก็ดีใจกับน้องด้วยที่เป็นผู้เล่นที่ทำผลงานถือว่าปีนี้เป็นปีสำหรับน้องเลยนะครับ ทำผลงานได้ดีมากๆ แล้วก็อยากชื่นชมในความสามารถและก็ความทุ่มเทต่างๆ ที่ได้ทำไปทั้งหมด นี่คือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการพยายามและก็มุ่งมั่น เราเห็นความตั้งใจของน้อง เราเห็นความพยายามของน้องและอยากชื่นชม และก็อยากให้น้องประสบความสำเร็จมากกว่านี้ ให้เป็นนักกีฬาที่ดี แล้วก็เป็นนักกีฬาที่ ถูกใจแฟนวอลเลย์บอลอยู่ในดวงใจของแฟนวอลเลย์บอลแบบนี้ต่อไป ซึ่งก็เป็นเรื่องที่พูดถึงแล้วรู้สึกภูมิใจมากๆ แล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ วันนี้เชียร์นักกีฬาเยอะไปเสียงอาจจะแหบแห้งไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวยังไงวันพฤหัสที่จะถึงนี้เราจะเชียร์ต่อนะครับ เป็นกำลังใจให้นักกีฬาต่อ สำหรับคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ สวัสดีครับ